สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สามย่านเราแล้วเราจะไปกินข้าวที่เอ่อร้านรสมือแม่เป็น เอ่อร้านสตรีทฟู้ดที่นี่ชื่อนิยมมากๆตอนนี้แล้วก็มันร้านเล็กๆ มันแค่มีโต๊ะเอ่อสามโต๊ะ เอ่อแล้วก็จะต้องรอแบบ หนึ่งชั่วโมงที่จะได้รับอาหาร โอเค ไปเลย ร้านมันข้างๆอ่าสามย่านมิตรทาวน์ ในซอยจุฬาลงกรณ์ สิบห้า เสร็จแล้ว ตอนนี้มีอ่ะ มีสี่โต๊ะ ผมอยากกินอ่าหมูกรอบพริกเกลือ
สั่งแล้ว
โอเค แบบยำหมูยอ เขียนสวยนะ มันเป็นประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วแล้วกำลังทำอาหารของเรา โอ้หิวมากมีโต๊ะแล้วด้วย หิวไหมครับ
หิว
จานที่แรกมาแล้วเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือ ว้าว อร่อยนะ หอมจังอยากกินแต่เราจะรอทุกอย่างมา ผัดผักบุ้งหมูกรอบมาแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งอ่า ข้าวสวยไข่ดาว หมูย่อมาแล้วยำหมูย่อ
หมูยอนี้มาจากอุบล
อืม
หมูยอนี้มาจากอุบล
อ๋อ ยำหมูย่ออุบลใช่ไหม ดูน่าอร่อยแล้วก็หอมด้วย กรอบก่อน เอา อันใหญ่ ใส่ใส่ กระเทียมกรอบพริกกรอบและทุกอย่างเลย แบบนี้ Oh my god. Oh my god.
กรอบ Oh, that is the best pork belly I've ever had in my life. อันนี้อร่อยมากที่สุดผมเคยกินในชีวิตของผม จริงๆ ไม่โกหก ต้องลอง โอเค เอาอันนี้ไหม ผัดกะเพราหมูสับ โบราณ โอ้ จะเอาอันนี้เพราะว่าอยากกินกับ กินกับไข่ดาวนิดหน่อย ไม่เคยเห็น ผัดกะเพรา มีซอสแบบ สีแบบนี้นะ อืม
มันเป็นสีมาจากอ่า พริก พริกขั่วอ่า อ่าน้ำพริกเผา
อ๋อ มันอร่อยนะ มันแบบ หวาน หวาน ไม่เผ็ดมาก ผัดผักบุ้ง หมูกรอบ จะพยายามเอาทุกอย่าง เอาผักบุ้งอ๋อต้องเอาซอสด้วยนะ เอาซอส เอาซอส หมูกรอบ แล้วก็กระเทียม โอเคนะ จริงๆผมแค่ สัมผัสรสชาติของหมูกรอบ <laughs> อ่ะอันนี้ ยำหมูยอ ก็ กินยังไงแบบนี้ มีวุ้นเส้น หมูยอ โอเคไม่รู้จะกินยังไง กินยังไงดี อร่อยมาก หวาน เผ็ด เปรี้ยว ผมชอบแบบนี้เลย ผมชอบแบบนี้มากอืม โอเค ต้องกินอันนี้อีก <laughs> ทำไมปุ๋ยรอ เดี๋ยวเราเล่นโอเคโอเค โอเค โอ้ย มันมีกระเทียมกรอบๆพริกกรอบๆหมูกรอบๆจริงๆมันหวาน แบบ มีน้ำตาล Oh my god หมูกรอบดีที่สุดผมเคยกิน จริงๆ อืม ถ้าชอบหมูกรอบ ต้องไปกินที่นี่แน่นอน ไม่เคยกินผัดกะเพราแบบนี้มาก่อนด้วย มันสีสีแบบ สีส้ม สีเหลืองอะไรแบบนี้ อืมน้ำมัน อืม
ร้านนี้เรา
หวานนิดหน่อยเปรี้ยว
ร้านนี้เรารู้จักเพราะว่าจากแบมแบม
ๆจากอะไรนะ
แบมแบม GOT เซเว่น
แบมแบมเป็นยูทูบเบอร์เหรอ อ่าเป็น เป็นอะไร
นักร้องไง
อ๋อ
ศิลปินเกาหลีแต่เป็นคนไทยที่อยู่วงเดียวกับแจ็คสันหวังอ่ะ
โอเค เรารอแบบ หนึ่งชั่วโมง แค่มันคุ้มค่ารอนะ ถ้าชอบหมูกรอบแน่นอน เรามาที่นี่สองวันที่แล้ว สองสามวันที่แล้วแต่ เรามาประมาณ บ่ายสี่ครึ่งตอนนั้นหมูกรอบหมด ถ้าอยากกินหมูกรอบต้องต้องมาก่อนนะ เพราะอาจจะเป็น
มาก่อนบ่ายสาม
ไป อืม บ่ายห้าครึ่งเรามาเราก็หมูกรอบหมด
ไม่ใช่
แล้วลองอ่ะผักบุ้ง ผักบุ้งอย่างเดียว ไม่ใส่หมูกรอบ โอเคเนาะ แค่ธรรมดา ร้านนี้ผมให้คะแนนแบบ เก้า หมูกรอบให้คะแนนสิบ อร่อยที่สุดในโลก แล้วก็ ยำ ยำหมูยอจะให้เก้าถึงสิบด้วย ไม่มีอะไรที่จะทำให้มันอร่อยกว่ามันมันแบบ perfect อิ่มแล้วอิ่มแล้วมากแต่ยังมีอาหารเหลือเยอะ ไม่เป็นไรนะสามารถเอา เอาถุงเอากลับบ้าน
กลับกลับบ้านได้ยังไงท้องปุ๋ยละ
เออ มันเป็นกระเป๋าด้วยนะ
ฮะ
สอง <laughs> ว่าแค่ใส่ในถุงปุ๋ยก็ได้
ได้
จำไหมว่าเอ่อจานเต็มขนาดไหนเวลาผม ผมหยุดกินใช่ไหม แล้วก็ ปุ๋ยก็เลยกินต่อกินต่อแค่นี้อันนี้เลยแล้ว กินเยอะ ไม่อยากจะเชื่อ อะไรไหมครับ
อร่อย พวกกูอยากกิน
หิวไหมครับวันนี้
เฉย
เฉยๆแต่กินเยอะได้
ๆใช่แต่กินเยอะได้
ว้าว
เยอะได้เท่าที่อยากกิน
อืมไม่รู้ใส่ที่ไหนอาจจะกินสองเท่าของผม นะมันดีนะ
ใช่เพราะกูกินข้าวสองจานหมดของคุณข้าวหนึ่งจานไม่หมดนะ
อันน้องสีอาหาร ว้าว ใช่ โอเค กินเสร็จแล้ว อิ่ม อิ่มดีใจแล้วก็นอนได้แล้ว อันนั้นทั้งหมดแค่สี่ร้อยบาทเอ่อถูกด้วยนะ
กูอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรืออีก
จริงเหรอ
จริง
ยังไม่อิ่มเหรอ
ไม่อิ่ม
ว้าวว้าวว้าวกินเยอะ
อยากกินสามารถกินได้
โอเค ขอบคุณครับที่จะดูเราถ้าชอบอย่าลืมที่จะติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย